ผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วเนี่ยตายแล้วเขาจะไปไหน สมัยพุทธกาลก็มีคนถามพระพุทธเจ้าเหมือนกัน เขาชื่อวัชชะนะ เขาก็เลยมาถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภิกขุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้วจะไปเกิดในที่ใดพระเจ้าข้า พระเจ้าตอบว่าวัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าจะไปเกิดนั้นไม่ควรเลย ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นจะไม่ไปเกิดหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่า จะไม่ไปเกิดนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น บางทีเกิดบางทีไม่เกิดกันนั้นหรือ วัชชะ ที่ใช้คำพูดว่าบางทีเกิด บางทีไม่เกิดนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้น ภิกขุผู้มีจิตพ้นวิเศษแล้วจะว่าไปเกิดก็ไม่ใช่ ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่กระนั้นหรือ วัชชะที่ใช้คำพูดว่า จะไปเกิดก็ไม่ใช่ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่แม้กระนั้นก็ไม่ควร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อที่พระองค์ตรัสตอบนี้ ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องเสียแล้ว ทำให้ข้าพเจ้าวนเวียนเสียแล้ว แม้ความเลื่อมใสที่ข้าพเจ้ามีแล้วต่อพระองค์ ในการตรัสไว้ตอนต้นๆบัดนี้ก็ได้ลางเลือนไปเสียแล้ว ก็เขาก็ไม่เข้าใจเนาะ ไอ้ที่เขาถามมาเนี่ยพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเลย มันเป็นเรื่องที่ละเอียด มันเป็นธรรมะที่บุคคลนั้นน่ะจะต้องเข้าไปเห็นด้วยตนเอง ฉะนั้นพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเกิดก็ไม่ใช่ ไม่เกิดก็ไม่ใช่ บางทีเกิดบางทีไม่เกิดก็ไม่ใช่แล้วก็ จะไปเกิดก็ไม่ใช่ไม่ไปเกิดก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่หมดเลย วัชชะก็เลยงง ผมก็ตรัสว่าวัชชะ ที่ท่านไม่รู้เรื่องนั้นก็สมควรแล้ว ที่ท่านเกิดรู้สึกวนเวียนนั้นก็สมควรแล้ว เพราะธรรมนี้เป็นของลุ่มลึก ยากที่จะเห็น ยากที่จะรู้ตาม ธรรมนี้เป็นของสงบระงับประณีต ไม่เป็นวิสัยที่จะหยั่งถึงได้ด้วยการตรึก ธรรมนี้เป็นของละเอียด บัณฑิตจึงจะรู้ได้
ขอโอกาสค่ะ บัณฑิตตรงนี้หมายถึงเริ่มต้นที่โสดาบันเลยใช่ไหมคะ
คำว่าสัพปุริสะ คำว่าบัณฑิตของพระองค์เนี่ยละเอียดนะ เราอย่าสำคัญตัวเองผิดว่าเราแค่รักษาศีลเป็นอย่างดีแล้วเนี่ย ศีลห้าเราดีละ เราเป็นสัพปุริสะละ เราเป็นบัณฑิตละ ต้องละสังโยชน์สามได้ก่อน อย่าเพิ่งประมาท เรื่องปริยายนี้ตัวท่านมีความเห็นมาก่อนหน้านี้เป็นอย่างอื่น มีความพอใจที่จะฟังให้เป็นอย่างอื่น มีความชอบใจจะให้พยากรณ์เป็นอย่างอื่น เคยปฏิบัติทำความเพียรเพื่อได้ผลเป็นอย่างอื่น ข้อความตรงเนี้ยพวกที่รักษาศีลทำทานเพื่อจะได้เกิดเป็นเทวดาเนี่ย ไม่มีทางรู้แน่นอน เพราะว่าศาสนาเนี่ยปฏิบัติเพื่อนิพพาน ไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อการเกิดอีก เพราะนั้นคนที่ปฏิบัติเพื่อตั้งหน้าตั้งตาจะเป็นเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งเนี่ย เป็นการปฏิบัติของคนพาลพระเจ้าบอก ไม่ใช่ของบัณฑิต ถ้าการปฏิบัติของบัณฑิตเนี่ยต้องปฏิบัติเพื่อการไม่เกิดอีกต่อไป คือนิพพาน ท่านเองได้มีครูบาอาจารย์เป็นอย่างอื่น ฉะนั้นท่านจึงรู้ได้ยาก เนี่ยตรงเนี้ยถ้าเราเข้าไม่ถึงศรัทธาพระพุทธเจ้านะ มัวแต่ไปโดนอาจารย์บังอยู่เนี่ยเชื่อคำของครูบาอาจารย์อยู่เนี่ย ก็ยาก ที่จะรู้ธรรมะของพระพุทธเจ้าได้ ระบบอาจาริยวาทเนี่ยเราเป็นกันมานานละ คือถูกครูบาอาจารย์บัง คือตอนเนี้ยพระพุทธเจ้าไม่มีตัวให้เราเห็นละ เหลือแต่คำสอนอย่างเงี้ยเหลือแต่ตัวหนังสือ ใช่แต่อาจารย์ยังเป็นตัวอยู่ พอเราไปเจอหน้าท่านเราก็กลัวท่านละ โอ้เป็นอริยะหรือเปล่าเป็นอรหันต์หรือเปล่า แต่พระพุทธเจ้าไม่สนใจ นี่แหละคือจะทำให้เราไม่เข้าถึงพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นภันเตจะเน้นตลอดว่าให้พวกเราเนี่ยกลับไปตรวจสอบ แล้วสิ่งที่ภันเตยกมาเนี่ย ก็คือมีพระสูตรทั้งนั้น มีพระสูตรให้เราดูให้เราเช็คกัน เพราะฉะนั้นอยากให้เราตรวจสอบ นะ เราจะได้เข้าถึงพระพุทธเจ้า ไม่มาติดอยู่ที่ครูบาอาจารย์ พระองค์ก็ถามต่อว่าวัชชะ ถ้าเช่นนั้น เราจะย้อนถามท่านดู ท่านเห็นควรอย่างใดจงกล่าวแก้อย่างนั้น วัชชะ ท่านจะสำคัญความข้อนี้เป็นไฉน ถ้าไฟลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านจะพึงรู้ได้หรือว่าไฟนี้ลุกโพลงโพลงอยู่ต่อหน้าเรา เขาก็ตอบว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงรู้ได้พระเจ้าข้า วัชชะ หากมีคนถามท่านว่าไฟที่ลุกโพลงอยู่ต่อหน้าท่านนี้ มันอาศัยอะไรจึงลุกได้ เมื่อถูกถามอย่างนี้ท่านจะกล่าวแก้เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญไฟที่ลุกโพลงโพลงอยู่ต่อหน้านี้ มันอาศัยหญ้าหรือไม้เป็นเชื้อ มันจึงลุกอยู่ได้พระเจ้าข้า วัชชะ หากไฟนั้นดับไปต่อหน้าท่าน ท่านจะพึงรู้หรือว่า ไฟได้ดับไปต่อหน้าเรา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้าพึงรู้ได้พระเจ้าข้า วัชชะ หากมีคนถามท่านว่า ไฟที่ดับไปต่อหน้าท่านนั้นมันไปทางทิศไหนเสีย ทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตก หรือทิศเหนือหรือทิศใต้ เมื่อถูกถามอย่างนี้ท่านจะกล่าวแก้เขาว่าอย่างไร ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้อนั้นไม่ควรกล่าวอย่างนั้น เพราะไฟนั้นอาศัยเชื้อคือหญ้า หรือไม้จึงลุกขึ้นได้ ถ้าเชื้อนั้นมันสิ้นไปแล้ว ทั้งไม่มีอะไรอื่นเป็นเชื้ออีก ไฟนั้นก็ควรนับว่าไม่มีเชื้อดับไปแล้ว วัชชะเมื่อมีการบัญญัติให้เป็นไปอย่างนั้น ก็คือการบัญญัติเนี่ย มันอยู่ภายใต้ขันธ์ทั้งห้า โดยถือเอาการบัญญัติเพราะรูปใด เวทนาใดสัญญาใด สังขารทั้งหลายใดและวิญญาณใด รูปนั้นเวทนานั้น สัญญานั้นสังขารทั้งหลายนั้นวิญญาณนั้น ตถาคตละได้แล้วมีมูลรากอันขาดแล้ว ทำให้เป็นเหมือนตาลยอดด้วน ถึงความไม่มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว วัชชะโดยที่แท้ ตถาคตหลุดจากการนับว่าเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งหลายวิญญาณ มันเป็นเรื่องลึกซึ้งประมาณไม่ได้ อย่างถึงได้ยากดังห้วงมหาสมุทรก็ฉันนั้น วัชชะเอ่ย ข้อนี้จึงไม่ควรจะกล่าวว่าเกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าไม่เกิด ไม่ควรจะกล่าวว่าบางทีก็เกิดบางทีก็ไม่เกิด และไม่ควรจะกล่าวว่าเกิดก็ไม่ใช่ไม่เกิดก็ไม่ใช่ดังนี้แล ตอนพระเจ้าอุปมาเรื่องไฟอะนะโยมลองจุดไฟที่มันมีหญ้ามีไม้อยู่อะ พอหญ้าไม้มันไหม้หมดแล้ว ใช่ไหมเชื้อมันก็ไม่มีละ ที่มันจะทำให้ไฟลุกได้ นั่นแหละไฟมันก็ดับไป แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันดับไปทางทิศไหนใช่ไหม มันดับเพราะว่าเชื้อเพลิงอ่ะมันไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าจะโยงให้เราเข้าใจคือเชื้อเพลิงตรงเนี้ยของพวกเราเนี่ยก็คือความยึดมั่นถือมั่นเอง ยึดมั่นว่าเนี้ยร่างกายเราญาติเราพ่อแม่เราของของเรา รถเราบ้านเราทรัพย์สินเรา ความคิดเรา ความสุขเราความทุกข์เรา มันมีของเราหมดเลย ไอ้คำว่าของเราเนี่ยแหละมันเป็นเชื้อที่จะทำให้ไฟลุก ถ้าคนนั้นปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆ รักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาไปเรื่อยๆทำลายกิเลสไปเรื่อยๆจนเข้าไปถึงนิพพาน แล้วก็จะเข้าใจได้เองว่าที่พระเจ้าตอบมาเนี่ยมันหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นธรรมะชั้นลึกนะค่อนข้างจะยากอยู่ ถ้าเรายังไม่ปล่อยวางเนี่ยเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะรู้ได้เองเห็นได้เองว่าถ้าผู้ที่เป็นอรหันต์แล้วเนี่ยตายแล้วเขาจะไปไหน สีดำๆที่มันติดอยู่ตรงนี้มันคือกิเลสพระพุทธเจ้าให้เรารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญาไปเรื่อยๆหรือว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ย คือข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นะ สุดท้ายแล้วเราก็จะหมดกิเลส